น้ำมันพืชมันมาจากไหน
มินเก็บลูกปาล์มเอง
ก็จะ มีทองใส่
ตอนนี้ถอดไปไหนหมดแล้วคะเนี่ย
ใช่ ตอนนี้คือราคาครับราคาต่ำ
ราคา 3 หนูสู้กล้องมากเลยลูก เราจะลองขับไอ้รถคีบทลายปาล์ม ปาล์มนี้นะคะก็รับมาจากสวนนะได้ RSPO มาเขาไม่ได้มีแค่ผลิตน้ำมันปาล์มอย่างเดียวเขาก็จะมีเป็น Zero Waste เนาะคือเอาไปใช้ทุกส่วนเลยนะ นี่คือศูนย์บัญชาการเครื่องจักรทั้งหมดสุดยอดมากเลยค่ะทุกคนดูค่ะโอ้โหดูน้ำเสียที่มันออกมาเนี่ยหมักกับแบคทีเรียผลิตออกมาเป็นก๊าซ NGV เครื่องเท่านี้ใช้ไฟฟ้าได้สำหรับประมาณ 6,000 ครัวเรือนค่ะทุกคน
ปาล์มเข้ามาหนึ่งทลายเอาไปใช้ได้หมดเลย
ร้านเด็ดที่ชุมพร กรอบมาก เคยสงสัยไหมคะว่าน้ำมันพืชขวดๆที่เราเห็นเนี่ยมันมาจากไหนค่ะไอ้น้ำมันที่เขาใช้ทอดไก่แบบท่วมๆทอดปลาต้องโกะที่เรากินจริงๆแล้วมันผลิตยังไงดีไม่ดียังไงวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันตั้งแต่ต้นลงขวดเลยค่ะณตอนนี้นะคะมิ้นอยู่ที่สวนปาล์มที่จังหวัดชุมพรค่ะเป็นสวนปาล์มของน้ำมันพืชลีลาเนาะโดยมีพื้นที่ประมาณ 20,000 ไร่เลยแล้ววันนี้นะคะมิ้นไม่ได้มาคนเดียวมิ้นมาพร้อมกับ อาจารย์ต้นแล้วก็พี่จูดเกษตรกรที่จะมาเล่าให้เราฟังในวันนี้เลยว่าเฮ้ย สวนปาล์มที่เห็นต้นๆข้างหลังเนี่ยมันลงขวดได้ยังไงมันยัดลงไปในขวดหรอหรือยังไงไปพบกับพี่ๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่คือ
พี่จูดครับเกษตรกร
อันนี้คือ
อันนี้อาจารย์ต้นครับดูแลเกี่ยวกับเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มของ CPI
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้างคะ1
เราจะมาดูในเรื่องของการใส่ปุ๋ยของพี่
2
ตัดปาล์มเก็บเกี่ยวผลผลิตของ CPI นะครับ3เราจะไปดูนกแสกแล้วก็สุดท้ายเบ็ดเสร็จเราจะไปดูว่าศูนย์การเรียนรู้ของ
3
CPI เนี่ย เป็นยังไงมีอะไรบ้าง
เอาไปเดี๋ยวเราเริ่มด้วยการเก็บปาล์มแล้วก็สอนกันไปเรื่อยๆแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
การที่เราจะดูว่าปาล์มต้นนี้มีทลายสุกไหมนะครับเราก็เดินมาดูที่ใต้โคน
อ๋อนี่คือผลปาล์ม
ใช่ครับอันนี้คือปาล์มร่วงอันนี้หมายความว่าบนต้นเนี่ย มันใช้ได้ละสุกใช้ได้ละนะครับอันนี้คือเป็นทลายอันนี้คือหนึ่งผล
การเก็บเกี่ยว
บทเรียนที่หนึ่งของชาวสวนปาล์มการรู้ว่าปาล์มจะสุกได้ยังไงก็คือเดินมาดูที่ใต้ต้นปาล์ม
ใช่
ครับ
อ่ะ
ง่ายง่าย
เราก็จะเก็บกันได้ค่ะ มาเราเก็บต้นไหนดีคะ
เอาเนี่ยต้นเนี้ย
ต้นนี้ก็ได้พี่นี่
ต้นนี้ก็ได้
ต้นนี้
ต้นไหนคะต้นนี้
ต้นนี้ครับ
ต้นนั้นโอเค
เอาทางมันลงมา
โอ้โห
เห็นไหม
ทำไมต้องตัดใบลงมาก่อนนะคะ
ใช่ครับคือถ้าไม่เอาทางลงมามันจะเอาทลายลงมาไม่ได้
อ๋อ โอ้โห เสียงดังอึกเลยเมื่อกี้ ลงหัวก็คือ
คอหัก
สุดเลย
คอหัก
จบไปก็คือจบเลยชีวิตนี้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ชนะ
ให้มินเกี่ยวเองเหรอคะเนี่ยพี่ทำให้มินดูก่อนได้ไหม
ลองดูก่อนสักทลายเดี๋ยวที่เหลือให้ทลายดู
ได้ค่ะ ได้ค่ะ มินทำเองมินเก็บ ลูกปาล์มเอง
ไม่มา
นี่ปกติอย่างพี่จูนเนี่ยค่ะทำรายได้ต่อปีนี้บอกได้ไหม
มันก็อยู่ที่ช่วงราคา
อ๋อ
ใน1กิโลกรัมเนี้ยต้นทุนมาอยู่ประมาณ3บาทปีไหนที่ราคามันใกล้เคียงกับ3บาทเราก็จะได้กำไรน้อยแต่ถ้าปีไหนที่ได้สักเกิน5บาทก็จะ มีทองใส่
ทองเต็มตัวเลยตอนนี้ถอดไปไหนหมดแล้วคะเนี่ย
ใช่ ตอนนี้คือราคา
ราคา 3เท่า
ใช่ครับราคาต่ำก็ต้องเอาทองไปขาย
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะเจ้ารถแกร็ปเปอร์หรือว่ารถที่เขาใช้คีบ
ทลาย
ลูกทลายปาล์ม
ทลายปาล์ม
รถแกร็ปเปอร์เครื่องนี้ป่ะคะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เฮ้ยมาอย่างเร็วอย่างเท่ ที่เห็นนะคะเนี่ยเพื่อการให้รถเข้ามาแล้วเขาก็จะคีบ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 ไปอย่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่า เฮ้ย
ว่านั่งข้างบนมันจะ ลองขึ้นแถวซ้ายขวา
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
ดึงเข้าดึงออกอันนี้
ดึงเข้าดึงออก
ดึงออก
อ๋อโอเค
อันนี้ที่คีบที่จับ
สังเกตว่าตอนนี้ทุกคน หลบไปหมดแล้ว ดูนะคะดูนะคะ เราจะลองขับ ไอ้รถคีบ ทลายปาล์มกันค่ะ
พอเรากองไว้แบบนี้เนาะเห็นเขียวๆอย่างเงี้ย ตรงนี้เราเรียกว่าโรงอาหารสำหรับสวนปาล์มเยอะ
อ๋อเป็นรากฝอยของต้นเยอะกว่า
ใช่ครับ มันจะต่างกัน ดินดีต้องมีสีดำใช่ไหมครับ
เออ ใช่ค่ะ
พวกนี้ก็คืออินทรีย์วัตถุ จุลินทรีย์ดินความชื้นสังเกตดูเนี่ยครับความชื้นจะมีมากกว่า เราจะให้ความสำคัญกับพวกนี้มากเลยนะ
โอ
เราจะไม่มีการเผาไม่มีการปั่น
้
ไม่มีการเอาไปทิ้ง ใครจะมาขอเราไม่ให้นะ
อ๋อแสดงว่าทุกสวนปาล์มก็จะมีทางปาล์มแบบนี้หมดเลยเป็นโรงอาหารของปาล์ม
ใช่ครับใช่ประมาณ 98% แล้วกันนะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าศูนย์การเรียนรู้ปาล์มน้ำมัน CPI แล้วเนาะเนี่ยนี่คือเป็นที่กำเนิดของเกษตรกรปาล์มของไทยเลยไหม
เกษตรกร ใช่ครับ
ที่เห็นตรงข้างหน้านะคะก็จะเป็นปาล์มอายุหลายรุ่นเลยตั้งแต่เด็กๆไปจนถึงผู้ใหญ่เลยนะคะหลายรุ่นแล้วก็เห็นบอกว่ามีประมาณเป็นร้อยสายพันธุ์เลยใช่ไหมคะที่
ใช่ใช่ครับ
CPI เข้ามาทดลองและปรับปรุงพันธุ์จนได้พันธุ์ปัจจุบันปาล์มจากต้นเท่านี้ไปจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นี่อายุเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ จากนี่ไปเป็นก้าเนี่ย12 เดือน ลงปลูกในดินเลี้ยงดูแลไปอีก30 เดือน จะเริ่มตัดทลายแรกส่งโรงงานได้
เกือบ4 ปีเนาะ3 ปีกว่า
ใช่ครับ
มาถึงกันแล้วนะคะนี่นะคะ อ๋อ
ตรงนี้ครับก็คือจะเป็นอาคารคือศูนย์ของเราเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่4ส่วน
อ๋อฮะ
จุดนี้อาคารบรรยายอาคารรับรองจัดนิทรรศการ
อืม
แล้วก็จุดที่2ก็คือเป็นจุดที่เราใช้สาธิตในเรื่องของการจัดการสวน จุดที่3เป็นจุด 9,000
อ๋อ
แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นนกแสก
ที่เห็นข้างหลังนี่นะคือบ้านนกแสกนะคะทุกคน
ต้องขึ้นบันได
ฮะมีลูก เราจะรู้ได้ยังไงว่ารังไหนมีนกแสกอยู่สิ่งที่เราจะเห็นคืออะไรรู้ไหมคะซากกระดูกหนู ก็จะงับ หนูแล้วก็กลืนเข้าไปเลยนะคะกลืนเข้าไปเสร็จแล้วก็ปั้มเป็นก้อนๆใช่ไหมในกระเพาะ
ใช่ครับ เสร็จแล้วก็ค่อย
แล้วก็สำรอกออกมาเนี่ย
สำรอก อันนี้เป็นกะโหลกของหนู
กะโหลกหนูฮะ
ตัวนี้แหละจะเป็นตัวบ่งชี้ว่ามันกินอะไรเป็นอาหารนะเนาะมันกิน
เรากำลังจะปีนขึ้นไปดูลูกนกแสกนะคะทุกคน จับจะแน่นนะคะ ไม่ได้ยินเสียงแล้วอ่ะ ข้างในนะคะเมื่อกี้จะเห็นน้องๆอยู่2ตัวนะคะเดี๋ยวเราไม่รบกวนน้องดีกว่าเราลงแล้วนะคะ
ยามานี่ดีกว่า
นี่ค่ะเราเดินมาถึงจุดที่เป็นจุด
ที่เก็บอยู่ไหนวะ
ฟื้นฟู นกแสกแล้วนะคะเราได้มาเห็นนกแสกจริงๆกันสักทีหนึ่งว่าหน้าตาน้องเขาเป็นไงสวยมากสวยมากๆเลยค่ะนี่ค่ะข้างหน้าคือนกแสกนะคะ น้องๆนะคะคือนกที่ตกจากรังนะคะแล้วทางศูนย์เนี่ยเขาก็มาเลี้ยงนะคะดูค่ะแล้วเดี๋ยวมีการปล่อยกลับเข้าป่าไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่ครับพอโตเต็มที่อะไรแล้วพวกเนี้ย
อ๋อ มาสวนปาล์มนะคะ เห็นชัดอ๋อก็จะมีส่วนที่รอดแล้วก็ส่วนที่ตกจากรัง
บางส่วนเราก็ต้องเก็บ ใช่
ส่วนที่ตกจากรังเราก็จะมาดูแลต่อส่วนที่รอดแม่เขาก็ดู
ใช่ ใช่ครับ
เออจริงเพราะส่วนใหญ่ลูกนกเนาะมันต้องมีการแบบตกจากรังบ้างอ่ะเขาอยู่เขาท้องแม่เดียวกันแล้วเขาก็แย่งกินอาหารเหมือนคนแย่งมรดกกันนั่นแหละค่ะแกออกไป
ครับ
แกออกจากกรงสีของฉันไป
ใช่
inner มาเต็มโอ้โหดูเล็บน้องเขานะคะสวัสดีหนูสู้กล้องมากเลยลูก
ใช่
เราสวยเหมือนกันเลยอะ ตอนเด็กๆเราก็เหมือนเอเลี่ยนอะเธอแต่พอโตมาเราก็สวยเหมือนกันเลยเห็นเปล่า เรากับเธอเหมือนกัน จริงๆ เธอเชื่อเรา เกาะตรงนั้น bye bye แสกลูก bye bye นี่ก็คือรถที่เราจะนั่งไปที่โรงสกัดนะคะทุกคนดูนะคะ นี่คือการถอยหลังยก ทลายปาล์มค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เลยไปลองสกัดกันค่ะ ข้างหน้าเห็นเป็นกองปาล์มเพียบเลยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพี่ขอบคุณค่ะไป เราไปต่อ สวัสดีค่ะ นี่กำลังหาทางลงสักครู่นะคะ
ลงได้ไหมครับ ลงได้ไหมครับ
ฮึบ
ครับ
พี่คือ
ที่ผมชุมพรไทยนกูลนะครับเป็นผู้ว่าการโรงงาน
ผู้จัดการโรงงานที่จะมาให้ความรู้โอ้โหเสียงดังมากเดี๋ยวรอก่อนดีกว่าอ๋อดู แปลงร่างเราเรียบร้อยค่ะ มาอยู่โรงงานแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะรอดูการเทปาล์มนะคะด้วยผลปาล์มนี้นะคะก็รับมาจากสวนนะได้ RSPO มาแล้วก็เราจะมาดูว่าเขาตัวเนี้ยเขาต้องมาวางลงไปในตรงเนี้ย เพื่อคัดคุณภาพอ่ะอีกทีหนึ่งนะนี่เท่าไหร่นะคะ
ประมาณ 15-20 ตัน
โอ้15 ถึง 20 ตัน
ครับ
ที่เรารับจากสวนมาคุยกับ เกษตรกรเนี่ย
เราดูอะไรมั่งคะ
เราจะดูก้านยาวค่ะ
อ๋อก้านยาว
แล้วก็ ใช่ค่ะอันนี้คือมาตรฐานของเขาห้ามเกิน1 คืบคนนี้ค่ะอันนี้คือได้
อ๋อก็คืออันนี้ก็คือต้องได้ต้องหนึ่งคืบอย่างนี้เลยนะคะสีนี้คือสุกนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าเหมือน ใช่ค่ะอันนี้คือสมบูรณ์แบบค่ะแบบนี้ค่ะ
ปาล์มจะได้น้ำมัน2ส่วนด้วยกันนะครับ
อือฮะ
ส่วนเปลือกนอกเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำมัน crude palm oil ก็มีน้ำมันอยู่ประมาณ
นี่
18% สีขาวๆเนี่ยอยู่ 2%
เนี่ยเหรอคะเนี่ย นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะตาม พี่หมูผู้จัดการโรงงานขึ้นไปที่ ห้องควบคุมค่ะ ที่บริเวณในนี้นะคะเขาจะมีทั้งแบบเขาไม่ได้มีแค่ผลิตน้ำมันปาล์มอย่างเดียวเขาก็จะมีเป็น zero waste เนาะเขาก็จะมี กากใยอะไรเงี้ยไปทำโรงไฟฟ้าผลิตพลังงานไฟฟ้านะคะ มีพวกน้ำเสียอะไรเงี้ยเอาไปหมักทำเป็นเหมือนไบโอดีเซลอย่างพวกก๊าซ NGV อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเอาไปใช้ทุกส่วนเลยนะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องการหีบปาล์ม
โอ้โห นี่คือศูนย์บัญชาการเครื่องจักรทั้งหมด
ใช่ครับตะกี้ที่ลานปาล์มมันจะนี่คือลานปาล์มหรือดิ้งแรมนะที่น้องมิ้นไปถ่ายมาปาล์มมาส่งปั๊บ
อ๋อ นี่ไงมันอยู่ตรงนี้หมดเลย loading ramp
ใช่ ใช่พอหลังจากนั้นเนี่ยคือกระบวนการหีบน้ำมันเนี่ยเราจะต้องใช้ระบบสายพานลำเลียงในการลำเลียงอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าชั่งน้ำหนัก load cell
อ๋อ
หม้อหนึ่ง30 ตันครับพอได้30 ตันปั๊บก็สายพานลำเลียงอีกแล้วเขาจะ
โอ
control ในห้องปึ๊บอันนี้คือหม้อนึ่ง
้ สุดยอดมากเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ ปาล์มจริงๆแล้วเห็นบอกว่านอกจากเอามาทำน้ำมันแล้วอ่ะมันก็ทำสบู่แชมพู
ได้ครับ
ของอื่นๆอีกใช่ไหมคะ
ได้เยอะแยะเลยน้ำมันปาล์มอ่ะเขาบอกแล้วทำไมน้ำมันปาล์มมันมีทั้งอิ่มตัวไม่อิ่มตัว
เออ
เขาบอกว่าไอ้ที่อิ่มตัวไม่มีประโยชน์จริงๆอิ่มตัวก็มีประโยชน์สำหรับการใช้ให้เหมาะน้ำมันปาล์มเขาทนความร้อนเพราะฉะนั้นถ้าอาหารที่ต้องใช้ความร้อนอย่างเช่นไปทอด
ใช่ ปาท่องโก๋
ใช่ทอดปลาท่องโกทอดบะหมี่สำเร็จรูปมันจะมีไอ้พวกไขมันอิ่มตัวเนี่ยไปช่วย ไม่ให้มันเกิด ตัวทราน
อ๋อ
ใช่ไหมครับแล้วน้ำมันปาล์มมันไม่ใช่มีอิ่มตัวอย่างเดียวเป็นน้ำมันชนิดเดียวที่มีสัดส่วน 50-50% มีไม่อิ่มตัวด้วย
อ๋อเอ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 อ
พี่ก็เลยอยากอธิบายว่าในน้ำมันปาล์มมันมีทั้งอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวสองส่วนรวมกันอย่างละ 50%
คือเอาจริงๆทุกอย่างอะถ้ากินแบบ อย่างพอเหมาะกับสุขภาพของเราตอนนั้นน่ะ
ครับ
คือเราต้องรู้ตัวเราก่อนว่าเราเป็นคนสุขภาพยังไงเนาะอันดับแรก
ใช่ ใช่
แล้วเราก็กินให้มัน
ถูกครับ
ถูกมันควรที่นี่เป็น
สิ่งแวดล้อม
carbon zero ถูกไหมคะ
เป็น zero waste ปาล์มเป็นพืชพลังงานเนี่ยนอกจากเอาไปใช้เพื่อให้ร่างกายแล้วเนี่ยนี่คือไปเป็นพลังงานได้ครับก็คือพลังงานไอน้ำและไฟฟ้าคือไม่มีของเสียปาล์มเข้ามาหนึ่งทลายเอาไปใช้ได้หมดเลย
อ๋อ อ๋อ คุณนะ
ครับอันนี้ถ้าเส้นใยก็เอาไปใช้
น่าประทับใจมากค่ะ เห็นเครื่องเท่านี้แต่ว่าใช้ไฟฟ้าได้สำหรับ2ตำบลประมาณ
ครับ
6,000 ครัวเรือนค่ะทุกคน
ใช่ครับ
ด้านหลังของมินนะคะคือโรงผลิตไบโอแก๊สนะซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างที่นี่นะคะของลีลาเนี่ยกับมช.ค่ะโดยน้ำเสียที่มันออกมาเนี่ยเขาจะไปหมักกับแบคทีเรียผลิตออกมาเป็นก๊าซและสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะส่งไปให้มช.เนี่ยนะคะในการผลิต NGV ออกมาจากน้ำเสียของการผลิตน้ำมันพืชเนี่ยแหละค่ะ เราย้าย location มาอีกแล้วตอนนี้เราเมื่อกี้เราไปอยู่ที่ไหนกันมา
ใช่ เราไปอยู่ที่โรงกลั่นมานะซึ่งเรายังกินไม่ได้เมื่อกี้เราก็ไปผ่าน process ของการทำน้ำมันให้บริสุทธิ์การกำจัดยางการฟอกสีแล้วก็การกลั่นแล้วก็ไปแยกไขเอาไขน้ำมันมันออก
ก็จะเห็นเลยว่าสีมันจะสว่างขึ้นเรื่อยๆถูกไหมคะ
ใช่ครับที่เราใช้ผัดทอดอบในขวดเดียวของเนี่ยคุณค่าดีๆจากสวน 100% เนี่ยวันนี้กระบวนการสุดท้ายในการบรรจุเพื่อให้กับลูกค้าแล้วครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูการบรรจุขวดดีกว่าเพราะว่า
ได้ครับ
สวยงามมากนะคะไปค่ะ
ได้ครับอันนี้
เนี่ยเราอยู่ในห้องแลบเราเรียบร้อยป้ายข้างหลังมันก็จะเห็นว่าน้ำมันพืชลีลาเนี่ยนะคะเขาก็ได้รับรางวัลเนาะ
ครับ
Superior Taste Award นะ
ครับ
จากเบลเยียมเนาะจากเชฟมือหนึ่งนะคะจาก International Taste Institute ไม่ได้ได้แค่ปีเดียวด้วยได้
ใช่ เชฟระดับโลกเลย ครับ 2 ปีซ้อนละ <laughs> ครับ
ฮันนะก็เลยอยากรู้ว่าเขาเอาอะไรมาวัดอะ
คือต้องวัดตั้งแต่วัตถุดิบต้องสด
ตัวน้ำมันนี่ต้องวัดอะไรบ้างคะ
ตัวน้ำมันลีลาที่เราผลิตมาเราก็ต้องวัดค่ากรดค่าสีและค่ากลิ่นของมันซึ่งค่ากลิ่นนี้สำคัญมาก
โอ้ วั ดบ่อยขนาดไหนคะ
ทุกชั่วโมง
ได้นอนบ้างไหมคะแลบที่เนี่ย
ครับ ทำงาน24ชั่วโมงเพราะเราเดินเครื่อง24ชั่วโมง
โอ้โห
เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าน้ำมันลีลาเนี่ยคุณภาพ
สุดยอดจริง
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูพี่ๆเขาเทสกันดีกว่าว่า
ได้ครับเดี๋ยวดูมืออาชีพเลย
ดีจริงๆว่าดียังไงนะคะไป
ครับได้ครับ
สวัสดีค่ะพี่ค่ะพี่อะไรคะ
ชื่อขวัญใจครับ
มาทำหน้าที่พิสูจน์กลิ่น
ครับใช่ครับใช่
<laughs> ในมือคือ
น้ำมัน RPO จาก Defy ครับ
เราต้องดมก่อนเหรอคะ
ใช่ครับใช่ คือไม่มีกลิ่นครับ
ไม่มีกลิ่นจริงๆด้วย
ครับใช่
แล้วเราก็พิสูจน์ทีนี้ก็เสร็จเลย
ไม่ต้องเช็ค PV ค่า PV ก่อนครับ
อ๋อ สังเกตว่าพอไม่มีสีนะคะก็คือไม่มี
ครับใช่ทำหน้า
PV นะคะทุกคน
ใช่
นี่เลย คือเราจะมาวัดอะไรกันคะ
ค่าความสดของน้ำมันครับ
นี่น้ำมันนะคะ
น้ำมันจากสวนเราอะ
อันนี้คือสดไหมคะ
สดครับ
เราหาค่าสีน้ำมันลีลาครับผม
สีอะไรคะ
สีแดงครับผม
คือนี่คือเทมาในแท่นทดลองถูกไหม
ครับผม
ก็
ผ่านครับ
เจ้าเครื่องนี้ใช้ทำอะไรคะ
ใช้หาค่าความคงทนของน้ำมันต่อความร้อนและอากาศครับดูว่าน้ำมันสามารถทนทานสองสิ่งตัวนี้ได้ที่กี่ชั่วโมงครับ
แต่การทดสอบคุณภาพของน้ำมันพืชลีลาอะไรจะเท่ากับการได้มาลองชิมอาหารที่ทำจากน้ำมันพืชลีลาค่ะ ดูสิว่าที่บอกว่าได้รางวัล Superior Taste Award จากเบลเยียม 2 ปีซ้อนนี่มันเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านเด็ดที่ชุมพรแล้วเราจะพาไป 2 ร้านนะคะ ร้านแรกคือร้านตะเกียงไทยค่ะ ร้านต่อไปคือร้านอะไรก็รอติดตามแล้วกัน เดี๋ยวเข้าไปกินกันก่อนค่ะไป
ก็หมดย่างแล้วแต่ครับ
มาแล้วค่ะ เมนูเด็ดของที่นี่นะคะ คืออะไรคะคุณลุงคะ
มียำผักบุ้งกรอบครับผม
อ๋อ
ปลาสำลียำมะม่วง
เคล็ดลับความอร่อยของร้านตะเกียงไทยนี่คืออะไรคะ
อาหารประเภทผัดทอดเราเลือกใช้ลีลาเพราะว่าสีสวยครับทอดออกมาแล้วกรอบนานไม่เหม็นหืนครับ นี่ก็เชิญรับประทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ กรอบมาก กรอบยันก้างเลย ปลาต้องโก กรอบมาก ร้านเนี้ยเขาจะแบบ โดดเด่นเรื่องอาหารไทยๆอ่ะอาหารไทยๆอร่อย ปลานะคะมินชอบสุดเลยเพราะมินว่าเหมือนเขาแบบทำแป้งได้เบาอะทอดออกมาแล้วก็กรอบแล้วมันบาง เนี่ย ลองว่ารสชาติเนื้อปลาแบบ ดีเลยอะ ชอบเมนูนี้
เดี๋ยวนะ
ให้หนูอีกสักทีนึง สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
ครัวหนังลุงชุมพรครับ
เราเป็นคนชุมพร
เราเป็นคนชุมพรเมียฮะ
เมนูเด็ดของร้านนี้คืออะไรคะ
เป็นน้ำพริกแมงดานะครับแกงส้มปลากดเหลืองลูกเผาคันแล้วก็ฉู่ฉี่ปลาหมอปลาดุกนาหรือปลาดุกเนื้ออ่อนทอดขมิ้น
มีใบเหลียง
ใบเหลียงไข่เจียวไข่มดแดง
อยากถามว่าทำไมถึงตัดสินใจใช้น้ำมันพืชของลีลาคะ
เพราะหาง่ายในท้องตลาดนะครับแล้วคุณภาพที่ทอดออกมาหรือว่าผัดออกมาเนี่ย มันคุณภาพที่เสถียรได้รสชาติลูกค้าตอบรับเป็นอย่างดี
เมื่อกินแล้วลูกค้าก็ happy
happy มาเลยเพราะว่าใช้มาหลายปีแล้วครับตั้ง3ร้านแล้วนะนี่ร้านที่3
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะจะกินแล้ว
กินให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้มันกรอบมากเลยอะไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ
อร่อยไหม
เอาอีกแล้ว
It's really nice flavors.
กลิ่นขมิ้นอ่ะ กรอบมาก กรอบมาก ไข่เจียวค่ะทุกคน เครื่องแกงแบบแน่นแซ่บมันเข้มข้นมากเครื่องแกงหอมมากพริกแกงเหลืองเนี่ยนะ <laughs> เรียกว่าแกงส้มนะแกงส้มก็แกงส้ม และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวของน้ำมันพืชลีลาคุณค่าดีๆจากสวน 100% ที่เราได้เรียนรู้ตั้งแต่ต้นทางคือจากสวนปาล์มมาจนถึงที่อยู่ในขวดน้ำมันพืชลีลาเลยนะคะที่เราเนี่ยนะได้เรียนรู้ทั้งความรู้กับต้นปาล์มการเก็บปาล์มการจัดการโรงงานการกลั่นการแยกการฟอกสีไปจนถึงโอ้โหการทำ zero waste คือทุกอย่างนี่มันเข้มข้นแล้วมีเหตุผลของมันมากๆกว่าจะได้มาเป็นน้ำมันพืชลีลาแต่ละขวดนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถหาซื้อน้ำมันพืชลีลาแบบขวด1ลิตรแบบถุงเติม1ลิตรได้ที่ Lotus Lotus Go Fresh 7-Eleven CJ More ร้านค้าชั้นนำและซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศเลยค่ะครั้งหน้ามิ้นจะพาไปเรียนรู้เรื่องอะไรไปเที่ยวที่ไหนก็รอติดตามครั้งนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน